ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสวนเกษตรพันล้านอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตเกี่ยวกับสวนของผมเองนะครับ สวนของผมก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ สวนของเรานะครับได้ เริ่มปลูก พืชผักแล้วก็ต้นไม้ยืนต้นนะครับ เป็นเวลาสักสองปีแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะได้พามาอัปเดตดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เนื่องจากไม่ได้มาดูสวน หลายอาทิตย์แล้วนะครับ นี่ก็จะพามาอัปเดตนะครับ อันนี้ พวกต้นไม้นะครับที่เพิ่งโดนฝนไปประมาณสองอาทิตย์นะครับทำให้ ต้นไม้แล้วก็ ต้นผักของเราก็เขียวขจีเลยนะครับ เราจะมาดูทีละต้นนะครับ อันนี้เป็นต้นต้นไม้ยืนต้นนะครับ เนี่ยกำลังสวย มะฮอกกานีนะครับ ต้นอย่างงามนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทิวของ ต้นไม้สักนะครับ ไม้สักทอง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นต้นมะพร้าวนะครับ สวยมากครับ มันถูกฝนไปนะครับ เมื่อตะกี้นี้ ทำให้ต้นมะพร้าวของเราได้ครับ ต่อยอดแทงยอดออกมาอย่างต่อเนื่อง อืม สวยมากครับ ต้นไม้ ของเรานะครับ ปีนี้นะครับ ได้โดนฝน ชุ่มฉ่ำมาตลอดนะครับ ทำให้ ต้นไม้ของเราพุ่ง สูงแล้วก็ แตกกิ่งก้านสาขาออกไปเยอะนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลา นิลนะครับ ที่เราได้เลี้ยงไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้น มาดูต้น มะพร้าว ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ดง หญ้าหวานนะครับ หรือว่าหญ้า หวานอิสราเอลนะครับ ซึ่ง ปลูกไว้เป็น อาหารของวัวนะครับ ถ้ามา ฝั่งนี้นะครับก็ เป็นสวนกล้วยครับ เป็น กล้วยน้ำว้าซะส่วนใหญ่ประมาณร้อยกว่าต้นนะ ปลูกไว้ บางต้นก็เริ่มแทงปลีแล้วก็ ออกหน่อนะ มันจะดูรกๆนิดหนึ่ง สวยมาก สวนของเราก็จะห่มดินด้วย ฟางซะส่วนใหญ่ครับ ผมจะพามาดูต้นอะโวคาโดนะครับ นี่ อะโวคาโด อะโวคาโดต้นนี้นะครับ เป็นต้นเสียบยอดไม้พันธุ์ดีนะครับ ผมว่าประมาณสักสองปีเขาน่าจะติดดอกนะครับ มันเป็น คลองที่เลี้ยงปลานะ นี่ก็เป็นอะโวคาโดคันบูทเจ็ดนะครับ แตกยอดเลย ไม่ค่อยได้ดูแลครับช่วงนี้ ไม่มีเวลาเท่าไหร่ นี่ก็ ตกเครือไปหลายต้นนะครับ พอได้กินอยู่ ออกเครือเยอะมากเลย เครือนี้น่าจะใกล้แก่ ใกล้แก่แล้วล่ะ สวนก็ปลูกไปทุกอย่างนะครับ ต้นไม้ทุกอย่าง ต้นกาแฟกาแฟ ปลูก ตรงนี้ก็จะเป็น คลองปลาทับทิม ที่ก็ใส่ผักไปสองสามกรัมหมดเกลี้ยง นี่ก็จะเป็น เกี่ยวกับหน่อไม้นะครับ ครับผม วันนี้ก็ ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต เกี่ยวกับสวนเรื่อยๆนะครับ ให้กับทุกคนได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ